บทเพลงธรรมะแห่งปัญญา นี่คือรายการเที่ยวธรรมถิ่นศาสนสถาน
ก้าวเดินตามรอย ด้วยใจ ที่ศรัทธา แสงแห่งปัญญา นำพาเราก้าวไป สู่ถิ่นศาสนาสถานที่ซ่อนความหมายไว้ ให้ใจ ได้พบ ความสงบภายใน ตามรอยศรัทธาหาใจสู่ความดีณศาสนสถานแห่งนี้ที่แสงธรรมส่องใจเดินไปพบธรรมะสะท้อนความหมาย สัมผัสความงามแห่งศรัทธา ในใจ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ เที่ยวธรรมถิ่นศาสนสถาน รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักสถานที่สำคัญ ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความศรัทธาในแผ่นดินไทย วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางไปยังป้อมแผลงไฟฟ้า โบราณสถานอันเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่เขตเทศบาลเมืองพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สถานที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ป้อมปราการเก่าแก่ แต่ยังเป็นพยานแห่งอดีตที่บอกเล่าเรื่องราวของการป้องกันราชอาณาจักรไทยจากศัตรูในยุคก่อน ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2357 สมัยรัชกาลที่2 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้สร้างป้อมแผลงไฟฟ้าขึ้นบนฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา จุดประสงค์สำคัญคือการป้องกันการรุกรานจากศัตรูทางน้ำ ป้อมแห่งนี้สร้างขึ้นพร้อมกับป้อมอื่นๆในบริเวณพระประแดง เช่น ป้อมมหาสังหาร ป้อมราหูจร ป้อมปีศาจสิงห์ และป้อมวิทยาคม แต่ปัจจุบันคงเหลือเพียงป้อมแผลงไฟฟ้าที่ยังคงตั้งตระหง่านเป็นอนุสรณ์แห่งยุคสมัย หลายท่านอาจสงสัยว่า ทำไมป้อมแห่งนี้จึงมีชื่อว่าป้อมแผลงไฟฟ้าคำว่าแผลงไฟฟ้านั้นสันนิษฐานว่าเกี่ยวข้องกับการยิงปืนใหญ่และอาวุธสงครามในอดีตที่มีการแผลงหรือยิงกระสุนออกไปเหมือนเปลวไฟพวยพุ่งจากป้อมเป็นชื่อที่สะท้อนถึงหน้าที่หลักของป้อมแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้มีการซ่อมแซมและดัดแปลงให้ป้อมแผงไฟฟ้าเป็นป้อมของทหารเรือสำหรับกองโรงเรียนทหารเรือที่ 3 นับเป็นการเปลี่ยนแปลงจากป้อมป้องกันข้าศึกสู่การเป็นศูนย์กลางการฝึกอบรมทหารเรือยุคใหม่และเมื่อเข้าสู่สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ก็มีการบูรณะเพิ่มเติมอีกครั้ง เพื่อรักษาความแข็งแกร่งของป้อมไว้ การเวลาผ่านไป กระแสศึกสงครามเริ่มจางหายในปีพุทธศักราช 2514 เทศบาลเมืองพระประแดงได้ทำการบูรณะป้อมแผลงไฟฟ้าให้กลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนโดยนำปืนใหญ่มาตั้งประดับไว้บนกำแพงป้อมเพื่อแสดงถึงอัตลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ปัจจุบันป้อมแห่งนี้เป็นสวนสาธารณะที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าเยี่ยมชมเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์และสัมผัสบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เงียบสงบ
ก็คิดเธอนะ ลมหายใจ อยู่ทำไม รู้สึกพบใคร คิดเปลี่ยนใจ สรุปสบาย ท่านต้องครั้นจนให้พ้นที่ไป สุดปีบตทาง มองอีกที ช่วยเราดี พวกเขาสุขคลาย พ้นทุกสุข สงบยนใจ มีแสงคำส่งใจโย ได้มองไว้สนา เฮาเห็นได้ เยจินามัน ฮิถึงนาสุขสันต์ ที่เปียวลุไว้สนา สุลิงดา ธรรมนุไว้สนา ธรรม คา สุตุปัฏฐา นานุที ช่วยเราดี ทุกข์ สุขคลาย วันที่สิ สงบยังใจ มีแสงธรรม ซึ่งใจ เรา คุกที่มาเราพิจารณา สิ่งละภัยอับทุกข์ค่อยคลายไม่รู้สุข ยังเยอะใจมันพ้นนทาง สุปัญญาสุติปัฏฐงเธอหนทาง ให้เราความทุกข์ลดลง อย่างในสุริยันแทง วันโลกจิตา สุขสุขอยู่แห่ง
ปัจจุบัน ป้อมแผงไฟฟ้าได้รับขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติ โดยกรมศิลปากร
ก้าวเดินตามรอย
ประกาศลงใน ราชกิจจานุเบกษา
หัวใจ
เพื่อรักษาไว้ให้เป็นสมบัติของแผ่นดินไทย
ที่ศรัทธา
อีกทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ
แสงแห่งปัญญา นำพา เราก้าวไป
ใครที่มาเยือนพระประแดง ไม่ควรพลาดที่จะมาเยี่ยมชมป้อมแห่งนี้นะครับ
สู่ถิ่นศาสนาสถานที่ซ่อนความหมายไว้
สำหรับวันนี้รายการเที่ยวธรรมถิ่นศาสนสถานก็ต้องขอลาไปก่อน
ให้ใจ ได้พบ
พบกันใหม่ในตอนหน้าที่เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสเรื่องราวของสถานที่สำคัญ
ความสงบ
สวัสดีครับ
ตามรอยศรัทธา หาใจสู่ความดีณศาสนสถานแห่งนี้ที่แสงธรรมส่องใจเดินไปพบธรรมะสะท้อนความหมาย สัมผัสความงามแห่งศรัทธา ในใจ ก้าวเดินตามรอยด้วยใจที่ศรัทธา แสงแห่งปัญญานำพาเราก้าวไป สู่ถิ่นศาสนสถานที่ซ่อนความหมายไว้ให้ใจได้พบความสงบ